โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับพี่เช่นเคยนะครับผมก็วันนี้เรามี เรียกว่า มีสิ่งใหม่ๆนะครับ ที่ว่าจะมาบอกทุกคนนะครับ ผมว่า เฮ้ย ตอนนี้เนี่ยบางคนก็สงสัยว่าเฮ้ยพี่เบล remap ได้แล้วเหรอพี่ remap เฮ้ยพี่ มีอุปกรณ์ remap แล้วเหรอพี่ นะครับผมมาเดี๋ยวพามาดูกันนะผมว่าเป็นยังไงนะครับผมไป
โอเคค่ะ ก่อนที่เราจะไปชมคลิปนี้นะคะ พี่แป้งก็มีเกมออนไลน์ดีๆมานำเสนอนะคะ นั่นก็คือ @iwin นั่นเองนะคะ เจ้านี้เจ้าเก่าเจ้าเดิมอยู่กับเรามาเป็น 2-3 ปีเลยก็ว่าได้นะคะ พี่แป้งบอกเลยนะ เจ้านี้โอนไวรวดเร็วทันใจนะคะ มีบริการ True Money Wallet นะคะ @iwin ที่แน่ๆต้องมีแอดนะคะ แอดเข้าไปกันในไลน์ค่ะ @iwin
นี่
สวัสดีครับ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 
ดูดิดูดิ เยเคเขามีโน้ตบุ๊กด้วยอ่ะทุกคนดูเฮ้ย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 
อันนี้เขียนไฟล์ไปแล้ว
อ๋อเขียนไฟล์ไปแล้วเอ้ยเดี๋ยวก่อนจะมาเขียนไฟล์ มีโน้ตบุ๊กอย่างนี้เลยเหรอ
ก็ต้องซื้อมาเพื่อเรียนรู้แล้วก็ไปซื้อโปรแกรมมา
โอ้โห
พอซื้อโปรแกรมเสร็จปุ๊บก็ เรียนนิดๆหน่อยๆแต่ยังไม่ได้ลึกซึ้ง
เรียนนิดๆหน่อยๆอ๋อ
ใช่ใช่ยังไม่ได้ลึกซึ้งแต่ว่าก็เอาด้วย feel ของตัวเองโดยการ test คันนี้ คันเรียกมาดูข้างหน้า
นี่พาไปดูเลยนะฮะคันแรกที่ว่าเป็นแค่ จะเรียกว่าอาจารย์เลยก็ว่าได้ นี่นะครับผมนี่
จากวิ่งอยู่90ขึ้นไป110
โอ้โห
แล้วก็ที่ทำดีที่สุดอยู่ประมาณ115
โอ้โห
ใช่ อันนี้คือเม็ดเดิมนะ เม็ดเดิม
เม็ดเดิมเลยแบบ
น้ำมันเดิม
แล้วก็อันนี้เลยยางเดิมอะไรเดิมๆอะไรเดิมๆหมด
ใช่
โอ้โห
วิ่ง115
โอ้โหวิ่ง115
จาก90เพราะว่าตอนมาแรกๆอ่ะรถมันวิ่งอยู่ประมาณ100นิดๆตอนนั้นคือมันสมบูรณ์ แต่ตอนนี้คือรถมันไม่สมบูรณ์แล้วพอเรา remap มันก็วิ่งได้ขึ้นขนาดนั้นก็ถือว่าโชคดีมากๆแรงๆ
โอ้โหแรงนะ เอาบิดยกล้อ
ก็รถไอ อะไรอะน้องๆที่แต่งอะไรนะรถเว็บร้อยหรืออะไร
อ๋อไอเวฟร้อยไอที่ว่ายกล้อล้มลูก53คาบูนั่นน่ะ
เออโดนสวนโดนคันนี้สวน
บอกเลยโดนสวน เออ ไอ้เหี้ยโคตรแรงอ่ะนะครับโอเคก็เรามาชมกันว่าอันนี้ วิธีการ remap นี่ยากไหม
ยากอยู่นิดๆต้องเข้าใจต้องเข้าใจพูดอย่างนี้ดีกว่าใช่ต้องบอกให้น้องๆว่าต้องเข้าใจแต่ถ้า
ยากอยู่ในนี้
มีที่เรียน แล้วมีอาจารย์สอนง่าย
ง่ายเลยแต่อันนี้คือ
ง่ายเลย มั่ว
มัว
ใช้ความรู้สึกของตัวเองเอาว่าแบบเนี้ยรู้สึกว่าแรงแล้วก็เลยเอาแบบนี้
อ๋อ
ใช่ใช่ใช่
และมาเจอวันนี้นะฮะ รถใครไม่ใช่
รถโนบี
รถโนบีเลยเหี้ย
โนบีบอกว่าติดใจ
เออติดใจ
เพราะว่าคันนี้ map
เคย map มาแล้วคันนี้เคย map
แล้วตอนนี้เป็นกล่องเดิมมั้ย
ตอนนี้เป็นกล่องเดิม
อ๋อ
ใช่ แต่เอากล่อง map กล่องที่ว่า map มาเอาลองมาใส่ดูลองเสียบดูอย่างเงี้ยถ้าเราวิ่งกล่องเดิมได้ก็เอากล่อง map วิ่ง
ใช่มันจะวิ่งกว่า
โคตรแรง
มันคือถ้าสมมติกล่องเดิมวิ่งได้แล้วเนี่ย
อ่า
เราเอากล่องที่เรา map ไว้แล้วอ่ะที่
อ่า
เรารู้สึกว่าเอ้ย map แบบเนี้ยโอเคที่สุดละ
ใช่
เราเอามาใส่เลย
ใช่
คือถอดปลั๊กแล้วก็เสียบเลยเนี่ย
เนี่ย
เสร็จปุ๊บมันก็จะแรงขึ้นเลย
ใช่
การต่อเกียร์ การเดินคือทุกอย่างมันดูแบบเสียงมันว้ากแบบโอ้ แบบ
ใช่ แต่ทางนี้ทางนั้นเนี่ยเราจะไปใส่สปริงวาล์วเดิมไม่ได้เลย
ใช่
ใช่ลั่นออกเลย
ล้อ ลั่นออกเลยวิ่งไม่ได้เลยและอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าสมมติแบบว่า remap ไปแล้ว
อ่า
ต้องดูที่ remap ดีๆด้วยเพราะบางที่กล่องหลับ
นาน โอ้โห
โปรแกรมไม่แท้
โอ้โหกล่องหลับนี่คือต้องซื้อใหม่อย่างเดียวเลยใช่ไหม
ซื้อมาอย่างเดียว
โอ้โห
เฮ้ยมันมีที่ซ่อมอยู่แต่ว่าต้องเป็นที่แบบคนเขามีอุปกรณ์หน่อยมีที่ซ่อมได้แต่ว่ากล่องหลับก็
อ่า อ๋อ อ่า <laughs> ชิบหายนะ
ถ้าเป็นแบบพวกเราอ่ะก็ต้องซื้อใหม่ ใช่
เออชิบหายนะ
แต่อันนี้ตั้งแต่ทำมาก็ไม่นี่เลย
ยังไม่หลับ
เดี๋ยวให้ดูอะไรรู้ป่ะ
ดูเลยวะ
กล่องโนบิแฟดไปแล้ว63ครั้ง
อะไร ฮะ
กล่องโนบิ แฟดไปแล้ว63ครั้ง
โอ้โห แมปไปแล้วอะนะ
แฟดไปแล้ว63ครั้ง
63ครั้งเลย
ถ้าบวกครั้งนี้ก็คือ64ครั้ง
โอ้โห
เนี่ย
สามารถดูได้เลยใช่ไหม
รู้เลยเนี่ยรู้เลยเนี่ย
เนี่ยอันนี้คือที่ว่ากล่องนี้เคยแมปมา
อันนี้คือรหัสของกล่อง
อ่า
38770K58TC2
อ่า
เนี่ยคือแฟด
แล้วก็
แล้วก็นี่
63ครั้งเย็ดเป็ด
มากกว่าที่กูศึกษาไอ้คันนี้อีกอะ
โอ้โห
63ครั้งนี่โหถ้าใช้เป็นวันเนี่ยประมาณ2วัน3วันเลยนะคือรีแล้วก็วิ่งรีคือต้องบอกอย่างนี้63ครั้งคือ63
เออ
run
ใช่
run ที่แบบว่าวิ่งไปเอ้ยไม่ work วิ่งกลับมาอีกวิ่งไปวิ่งกลับมาอันนี้63
อ่า
run เนี่ย
โอ้โห
ใช่
ไอ้เหี้ยกูก็ไม่เคยรู้ไม่แต่
สาม
น้องมันบอกว่า map มาอยู่เพิ่มไฟเพิ่มน้ำมันแต่ไม่ได้เพิ่มรอบ อ่ารอบเท่าเดิมแต่ไม่รู้ว่าแม่งจะ map มาหก
อันนี้ให้บอกไหมว่าเราเปิดไปเท่าไหร่
เอาวะล่ะ
เปิดรอบไหม
เออเปิดเลย
บอกไม่ใช่หมายถึงว่าบอกไหมว่าเปิดไปเท่าไหร่
เบอร์บอกเลย
รถที่ผม map ผมเปิดอย่างพวกเวฟ110นะผมเปิด
อ่า
12,000
โอ้โห
แต่อะไรภายในการเซ็ตทุกอย่างต้องรับให้ได้นะ
อ่า
ถ้ารับไม่ได้หลับ
ใช่ ใช่
และคันนี้เคยหลับมาก่อน
ใช่นี่ น้องแดงโซดานั่นเอง
บ วกไฟบวกน้ำมันบวกอะไรไปให้มันสมบูรณ์ที่สุดเนี่ยแล้วบวกไฟเข้าไปเพิ่มเนี่ยหลับ
อื
ไม่ถึง1 รันไม่ได้วิ่งด้วย
ม อ่า
ตอนแรกอ่ะวิ่งอยู่130ใช่ป่ะตอนนั่งขี่
อ่า อ่า
130แต่พอ remap ปุ๊บมันไป140
อ่า
140พอรอบที่2บวกไฟไปอีก
อ่า อ่า
เปลี่ยนไฟใหม่ ไม่ถึง140เลยเหลือ120แล้วหลับเลย
โอ้โห
ใช่ลูกเบรกลูกแตก
อ่า
ลูกแตกเลย แต่อันนี้เดี๋ยวโยนไฟแล้วนะ
จัดเลย อันนี้ต้องบอกก่อนว่าคันของโนบีเนี่ยพี่ได้รื้อและประกอบเข้าไปใหม่แล้วก็เซตสปริงวาล์วที่ว่าให้มันรับต่อรอบ 12,000นะครับเพราะว่าคันของโนบีเนี่ยใส่สปริงวาล์วเดิมมานะครับก็เลยเปลี่ยนเป็นสปริงวาล์วแต่งให้ นะครับนี่กำลังรีแล้วครับผมทุกคน
1 นาทีครับ1 นาทีใช่
1 นาทีโอ้โห
แต่ถ้าเป็นโปรแกรมแบบปลอมๆก็จะอยู่3 4 5 นาที
โอ้โห
แล้วก็ลุ้นด้วยนะว่าหลับหรือไม่หลับ
เหรอ
ใช่
ว้า
ใช่ก็อันตรายอยู่คนแต่ถ้าผมมีที่เรียนนะผมจะเป๊ะกว่านี้ แต่นี่ผม
แต่อันนี้คือเรียนรู้ด้วยตัวเองเลย
ใช่เรียนรู้ด้วยตัวเอง
โอ้โห
แล้วก็ดูจาก YouTube แต่มันไม่มีใครมานั่งบอก
ใช่
ต้องไปนั่งเสียตังค์เรียนเขาก่อน
ใช่ใช่ใช่
ประมาณ
แล้วก็
ก็เลยเป็นเหล่ไม่เป็นเหล่ จับอาการเอาก็เหมือนแบบเราทำกล่องเดิมใช่ป่ะเราก็จับอาการเอาอ้าวน้ำมันหนาเราก็ลดหัวฉีด
อืม อ่า อ่า
น้ำมันบางเราก็เพิ่มหัวฉีด
อ่า
หัวเทียนไฟไม่พอก็เปลี่ยนหัวเทียน
อ๋อ
กำลังอัดไม่พอเราก็บีบกำลังอัดหัวนูนบ้างฝาชิดบ้างอะไรนู่นนี่นั่นก็เหมือนกันแก้เหมือนกันอันนี้ก็เหมือนกัน
อ่า อื ม
เดี๋ยวสมมติน้ำมันอันนี้บางเราก็ไปเขี่ยนี้ให้หนา
อืม
ก็ใส่ได้เลยก็คือไม่ต้องเปลี่ยนหัวฉีด แต่มันจะมี limit ของมันนะไม่ใช่ว่า
อืม
อันนี้บางปุ๊บจะทำให้หนาจนพอบางทีก็ไม่พอเพราะบางทีมันบางจนเกินไป
อ๋อ
มันไม่พอ ยังไงก็ต้องเปลี่ยนหัวฉีด
อ่าอ่าอ่า
อันนี้ก็ปิดสวิตช์
ปิดสวิตช์เลย
ได้แล้วก็เปิดแล้วก็สตาร์ทได้เลย
อันนี้จะเป็นขั้นตอนการ remap
เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
นี่ เห็นไหม
เนี่ยมาดูดิ64 ครั้ง
ก็จะเป็น64ครั้งแล้วครับผม
ครั้งที่64ของพี่บิวอีกคือนะครับ
กล่องใบนี้นะครับ
เรียบร้อยแล้ว
ครั้งที่ 64ของบอกบิวกืนนั่นเอง
แต่ถ้าฟังก็โทษผมได้เลยเพราะว่า64มันของผม
<laughs> ใช่ ใช่
แต่ว่าเครื่องก็ต้องรับให้ได้
ไม่แต่โนบีมันพังมาหลายรอบแล้ว เออ
ทำไมอ่ะ
พังมาหลายรอบแล้ว
หมายถึงที่ remap นี่นะ
เออเป็นที่ remap นี่แหละ
ก็ต้องลอง
ใช่ใช่
เดี๋ยวของพี่เบลอีกคือเดี๋ยวลองดู
<laughs> จัดไปจัดไป
แต่มันก็จะรอบแบบมันจะโหดอะโนบิรอบนี้ถ้าสมมติไปยกลงยกล้อก็น่าเสียวหน่อยเพราะว่าเวลามันรับขึ้นแรงกว่าเดิมมันจะเหมือนคันเนี้ย
อืม ใช่ ใช่ใช่ใช่
ใช่ก็ต้องลองดูนะแต่ถ้าไม่ดียังไงก็บอกนะเดี๋ยวลงมาให้ใหม่
มันติดใจ
มันไปขี่แล้วใช่ไหม
เออเอาลองเสียบกล่อง map ที่ว่าเปิดรอบเท่าเนี้ยลองเสียบให้
อ่า อ่า
เฮ้ยพี่รถแม่งรับดีว่ะเอ
ดีเหรอ
อ
เออ
ผมยกเกียร์สองไม่ได้เนี่ยผมต้องยกเกียร์สาม <laughs> อะไรประมาณ
ใช่เหรอ แต่มันจะเป็นอย่างนั้นจริงๆนะถ้า remap เสร็จปุ๊บเนี่ยคือมันจะแบบมันจะเสียงมัน เนี่ยสมมติธรรมดามันจะเป็นมา นั่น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 อย่างเงี้ย
อ่า
สุดท้ายนี้นะคะ ใครที่กำลังหารายได้เสริมในช่วงโควิดวิกฤตอย่างนี้นะคะ ตกงานไม่มีงานทำนะคะ เข้าไปเล่นเกมกันได้ที่ @iwin นะคะ เจ้านี้บริการดี มีแอดมินตอบตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ แล้วมีบริการ True Money Wallet ด้วยนะคะ รวดเร็วทันใจโอนเร็วฉับไวนะคะ เกมดีๆ happy ไม่มีโกงที่ @iwin
ขอ remap มันป๊าดนั่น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 อย่างนี้เลยนะมันจะแบบ
เออใช่
มันแรงกว่ามันแบบมันเสียงมันมากว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ต้องแบบ
ใช่ นะครับ
remap ให้พอดีนะอย่า remap เกินให้มันเดี๋ยวหลับ
อ่าใช่ ใช่
หลับก็ไม่พออีกนะ
นะครับ
ประมาณนั้น
อันนี้ลองต้องลองสตาร์ทไหมหรือยังไง
ไว้ ติดหรือเปล่าไม่รู้กล่องพังหรือเปล่า
<laughs> ติด ดู ดู เยโด
ไม่อยากเล่นนะ
เออน้ำมัน E85 ตอนแรกๆมันจะสตาร์ทแล้วมันจะ
ประมาณนี้แหละ
ประมาณนี้
เย็นนี่
นะครับ มันยังโอ้ยเย็นรถยังไม่ได้สตาร์ทเลย
โอ้เย็นอยู่ ได้เลย
เออพอแล้วลองดูโอเค
ลองดู แต่ผมมั่นใจในไฟของผมดีแล้ววิธีการจูนของผมเพราะว่าคันนี้ทดสอบมาเยอะแล้ว
7K เว้ย เออ
โอเคเดี๋ยวไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
เฮ้ย โอเคขอบคุณมากครับผมมา แล้วครับผมก็ไว้ชมกันที่สนามกม.18 วันที่ 1 นี้นะครับผมก็ 53 remap นั่นเองนะครับก็ remap ดูดิแค่ 5 นาทีเองนะครับผมทุกคนโอเคครับผมไป แล้วเจอกันครับผมบ๊ายบาย